ตัวช่วยสำหรับคอกีฬาฟุตบอลที่ออกกำลังเป็นประจำกระผมขอแนะนำกางเกงในชาย GQ Cool Tech Sport การที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้เล่นกองหน้าชั้นยอดมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวเพราะแต่ละคนนั้นต่างก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นนอกจากหน้าที่และบทบาทหลักๆในการส่งบอลสู่ก้นตะข่ายแล้วการมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งนิ่งแน่วแน่ดูสุขุมเยือกเย็นซึ่งการมีสภาพจิตใจที่เยือกเย็นก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมศักยภาพในเรื่องความเด็ดขาดและนี่เป็น5นักเตะคนที่มีคุณสมบัติเด่นๆทางด้านนี้ในยุคนี้ในปัจจุบันครับคนแรกแฮร์รี่เคนได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าชาวอังกฤษที่เก่งและดีสุดในยุคนี้สำหรับเขานี่คือนักเตะที่มีทุกอย่างสำหรับกองหน้าระดับ world class ควรมีไล่ตั้งแต่รูปร่างสูงใหญ่ความคล่องตัวการเคลื่อนที่และความจมูกไวยามอยู่ในกรอบเขตโทษตลอดจนจิตใจที่เยือกเย็นแน่วแน่เย็นเหมือนกับกางเกงใน GQ Cool Tech Sport ที่ช่วยให้ไข่เย็นลง2องศาเย็นเฉียบไม่อับชื้นยิ่งถ้าเคนได้กางเกงใน GQ Cool Tech Sport บอกเลยว่าเย็นทั้งไข่ทั้งจิตใจแน่นอนล่ะครับแม่ขายของพอแล้วและด้วยจิตวิญญาณการเป็นแข้งเพชฌฆาตนั่นที่ทำให้เจ้าของฉายาเดอะแฮร์รี่เคนนะครับผมมีสถิติการพังประตูที่ดีเยี่ยมกับการซันโวไปอย่างต่ำ 20 เม็ดทุกซีซั่นตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปัจจุบัน เรื่องของอนาคตและข่าวเรื่องการย้ายทีมอาจทำให้ฟอร์มปีนี้แผ่วๆลงไปบ้างแต่เมื่อขึ้นได้ชื่อว่าเป็นแฮร์รี่เคนพี่แกก็สามารถกลับมาเล่นได้ดีและมีความมั่นใจทันช่วงเวลาสำคัญยิงในลีกไป 17 ประตูพร้อมกับมีชื่อลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ PFA ประจำซีซั่นนี้อีกด้วยครับคนที่ 2 โมฮัมเหม็ดซาลาห์แม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ดูสุขุมนุ่มลึกไม่ได้มีลุคที่แสดงให้เห็นถึงความเกรี้ยวกราดหรือดุดันแต่ในความเยือกเย็นของซาลาห์นั้นมันก็มีความโหดเหี้ยมแฝงอยู่ในนั้นโดยเฉพาะสถิติการระเบิดสกอร์ที่กระจุยกระจายกับค่าเฉลี่ย 25-30 ประตูต่อซีซั่นและในการได้รับฉายาว่าเป็นลีโอเนล Messi แห่งอียิปต์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ใครต่อใครมโนขึ้นมาเล่นๆครับเพราะนอกจากสถิติการพังประตูแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนนี้ยังมีทีเด็ดเรื่องของเทคนิคพรสวรรค์ความรวดเร็วความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ไปกับบอลตลอดจนการกระชากลากเลื้อยฉีกหลังศัตรูรวมไปถึงไหวพริบการเอาตัวรอดได้ดีในจังหวะคับขันอย่างกับว่าซาร่าใส่กางเกงใน GQ Cool Tech Sport ที่เวลาสวมใส่ไข่มันจะพริ้วซึ่งพอไข่พริ้วการขยับร่างกายความคล่องตัวก็เพิ่มมากขึ้นพริ้วจนคู่แข่งตามไม่ทันเลยทีเดียวเชียวล่ะครับที่ลิเวอร์พูลประกาศศักดากลับมาเป็นสโมสรที่ดีสุดในอังกฤษอีกครั้งได้ลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวได้สัมผัสถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ 6 รวมไปถึงแชมป์ลีกสมัยแรกในรอบ 30 ปีก็ต้องยอมรับตามตรงว่าถ้าไม่มีซาร่าลิเวอร์พูลอาจจะมาไม่ถึงจุดนี้ก็เป็นได้แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องยกให้กับซาร่าไปเต็มๆส่วนผลงานในปีนี้ของซาร่าก็ถือว่ายอดเยี่ยมจบซีซั่นในการเป็นดาวซัลโวของลีกอีกสมัยครับ คนที่ 3 คาริมเบนเซม่าการจากไปของ Ronaldo ทำให้คาริมเบนเซม่ากลายเป็นเดอะแบกและเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างของเรอัลมาดริดอย่างแท้จริงความสามารถและศักยภาพในด้านต่างๆของเขานะครับได้รับการยกระดับขึ้นมีความเกรี้ยวกราดและดุร้ายกล้าเล่นกล้าตัดสินใจและก็มีจิตใจที่ฮึกเหิมเยือกเย็นดั่งภูเขาน้ำแข็งตลอดจนสถิติการพังประตูก็ถล่มทลายโดยเฉพาะในซีซั่นที่แล้วนะครับพี่แกเล่นหวดไปคนเดียว 44 ประตูจากการลงสนาม 46 นัดนับเป็นปีที่พี่แกยิงได้มากสุดแล้วในเส้นทางอาชีพการค้าแข้งตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลมา เรอัลมาดริดมีปีที่ยอดเยี่ยมในการคว้าแชมป์ลาลีกาพ่วงด้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งตัวของเบนเซม่านะครับก็มีส่วนสำคัญสู่ความสำเร็จของทั้งสองรายการหลังจากกวาดรางวัลดาวซัลโวมาทั้งหมดและแน่นอนว่าในการยิงประตูที่เยือกเย็นของเขาทำให้ตอนนี้นะครับเบนเซม่ากลายเป็นตัวเต็งของรางวัลบอลลงดอร์ประจำปีนี้ชนิดที่แบบจะไร้คู่แข่งเลยล่ะครับคนที่ 4 เออร์ลิง ฮาแลนด์ภายใต้คาแรคเตอร์ที่นิ่งๆเยือกเย็นเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ไร้ความรู้สึกนี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่การันตีได้ถึงความโหดมีความอันตรายรอบด้านและรับมือได้โคตรยากนั่นก็คือเจ้าเด็กยักษ์เออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ไม่มีใครไม่รู้จักเด็กคนนี้จากโปรไฟล์ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสุดยอดกับการระเบิดสกอร์ได้แบบถล่มทลายไล่ตั้งแต่เรดบูลซาลบวกจนมาอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และการซัดไป 85 ประตูจากการลงเล่น 88 นัดก็เป็นผลงานตัวเลขที่แทบจะไม่มีใครทำได้และนั่นก็ทำให้ไอ้หนูวัย 21 ปีคนนี้นะครับผมถูกคาดหวังจากคนทั่วโลกว่าจะกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกคนต่อไปหลังหมดยุคของลิโอเนล Messi และ Ronaldo ล่าสุดตัวเขาก็ย้ายไปอยู่กับเรือใบสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยเล่นทำเอาผู้คนฮือฮากันไปทั่ววงการเหล่าบรรดาคู่แข่ง big name ด้วยกันเองต่างก็ผวากันสุดๆเพราะว่าเด็กคนนี้ดูเหมือนจะยกระดับตัวเองจนแข็งแกร่งขึ้นไปยิ่งกว่าเก่าเมื่อได้มาอยู่ในมือยอดกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาและถูกรายล้อมด้วยแข่งมากพรสวรรค์หลายต่อหลายคนก่อนจะไปถึงคนสุดท้ายหากพูดถึงเรื่องของความเย็นกับฟุตบอลที่เราขาดไปไม่ได้สิ่งที่นักฟุตบอลทุกคนต้องใส่เลยครับนั่นคือกางเกงในซึ่งวันนี้เราต้องขอแนะนำเลยกับ GQ Cool Tech Sport กางเกงในผู้ชายนวัตกรรมสุดล้ำตัวช่วยที่ให้คุณเล่นกีฬาเหมือนมืออาชีพไข่อยู่ทรงไม่เสียสีไม่ว่าจะเหงื่อเยอะขนาดไหนไข่ก็ยังแห้งไวเย็นสบายไม่อับชื้นเพียงแค่ใส่อุณหภูมิไข่ก็ลดลง2องศาเรียกได้ว่าเหมือนกับดาวยิงทั้ง5คนในวันนี้แหละครับ
สวัสดีครับน้องเบลครับผม
สวัสดีครับ ครับเบล
โอ้ ทีมขอบสนามยูไนเต็ดใช้ GQ Cooltech Sport ด้วยเหรอครับ นี่มันแห้งไวไข่พริ้วนี่หว่า
ธรรมดา เออ
ขอสักตัวนะกัปตัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเจ้าของเพจฟุตบอลอันดับหนึ่งของประเทศไทย อะไรคือความสำเร็จของเขา เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันครับ
ต้องแนะนำตัวด้วยเหรอ อย่างวันเนี้ยผมมานั่งให้สัมภาษณ์เนี่ย ผมก็ใส่กางเกงใน GQ Cool Tech Sport ครับผม เนี่ยตากล้องนั่งเลยน้ำไหลเป็นง่ามเส้นเลยนะไอ้คีทีฟนี่คนนี่ที่ยืนอยู่นี่เกาไข่ไม่หยุดเลย ผมพูดง่ายๆก่อนเลย มันจะแก้ไขปัญหาอาการไข่ไม่อยู่ทรง ไข่เป็นเหงื่อ ไข่ชื้น ไข่เหม็น ไข่อับ และที่สำคัญสุดๆเลย ควักมือเดียวเยี่ยวได้เลย
เพชฌฆาตกองหน้าเบอร์ 9 ที่ดีที่สุดในโลกลูกหนังยุคปัจจุบันอย่างแท้จริงสำหรับพี่เลวานดอฟสกี้ไม่มีใครกล้าตั้งข้อสงสัยในเรื่องนี้เพราะสิ่งที่เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีนั่นคือฟอร์มการเล่นระเบิดสกอร์ที่กระจุยกระจายซึ่งพี่แกเล่นซัลโวได้แตะหลัก 40 ประตูในระดับสโมสรติดต่อกันมาแล้วนานถึง 7 ปีเต็มๆถึงจะเป็นนักเตะที่ดูสุขุมเยือกเย็นแต่ก็รับประกันได้เลยว่าเรื่องความโหดนี่เป็นนักเตะที่สามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองไม่ว่าจะอยู่พื้นที่หรือมุมใดของสนามถ้าคุณปล่อยให้ผู้ชายคนนี้มีโอกาสได้ง้างตีนยิงเมื่อไหร่ก็เตรียมใส่สกอร์ได้เลยครับแม้อายุอานามจะปาเข้าไป 33 ปีแล้วนะครับจนถึงตอนนี้มาตรฐานของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ยังแรงดีไม่มีตกเขาต้องการอีกประตูเดียวก็จะสร้างสถิติยิงแตะหลัก 50 ประตูต่อซีซั่นนี้เป็นครั้งที่ 2 ต่อจากซีซั่น 2019 และแน่นอนว่าปีนี้ชื่อของดาวยิงทีมชาติโปแลนด์คนนี้ก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ด้วยเช่นกันแหละครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับตัวช่วยสำหรับคอกีฬาฟุตบอลที่ออกกำลังเป็นประจำกระผมขอแนะนำกางเกงในชาย GQ Cool Tech Sport นวัตกรรมเส้นใยพิเศษและรูปแบบผ้าตะข่ายถึง 5 ชั้นที่ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศมีให้จับจองเลือกซื้อถึง 3 รุ่นรุ่นแรก All Day Secure ใส่แล้วนุ่มสบายกระชับตลอดวันรุ่น New Normal ใส่แล้วไข่เย็นลง 2 องศารุ่นสปอร์ตผิวสัมผัสนุ่มเหงื่อเยอะแค่ไหนไข่ก็แห้งเย็นสบายทั้งตัว
ซื้อที่ร้าน GQ Super Sport หรือ gqsite.com